แต้มที่ผมเล่นกับพี่โอ
อ๋อ อ๋อ
มาวันนี้ผมโกงพี่ยอดสีขาวมาแล้วนี่นะ
อ้าว มาเลยไป
อุ้ย
อันนี้หมากรุกขั้นเทพเหรอเนี่ยตายเว้ย
ไปซิกระดานหนีคนเลย
อ๋อเล่นสักกระดานมันอย่างว่ามันทำ มันกำศึกมาเยอะก็อย่างว่าแหละ กำศึกมาเยอะ
ไป อย่าไปกลัว
เฮ้ย
เม็ดซ้ายมาซ้ายแล้วก็บุยเข้าไป
เฮ้ยแกปุยเข้ามา อ่ะแกทิ้งสูงมาแล้ว
เออ ดูดิจะแพ้ไหมขึ้นสูงเข้าไปดิ
ไม่ได้ว่าแล้ว เฮ้ยนี่หัวเราะอีกแล้ว
ไม่ล่าโดนหัวเราะด้วย
หัวเราะอีกแล้ว ยังไงจ๊ะแดงนอกหรือยังนาย
คิดยาก
เจ้าเรือมาใช่ไหม
แบบ แบบแบบมั่วนอกแบบกันไปเลยดีกว่า
ไม่เป็นไรจะมั่วก็ยังไงก็จัดไป
ก้ามปูใส่เข้าไปอีก
เฮ้ย กล้ามปูอีกเหรอ
อ่าอันวันนี้
ร้ายเว้ย เออทั้งร้ายกาจเหลือทนเอ้ย
มาดิ
อย่าโกรธกันสิ เฮ้ยเล่นกันดีๆดิอย่าโกรธกันไม่เอา หมากรุกนี่โกรธกันได้
เกาะด้วย
เฮ้ย เกาะเป็นสีชังเลยเว้ยเฮ้ย เกาะเกาะสีชังเลย
อยากเห็นโจ๊กหวานเจี๊ยบเป็นหมากลับอ่ะนี่
แท้ มันรับอยู่แล้ว หมากสกายหวานเจี๊ยบเขารับอยู่แล้ว
นี่
เขาบังแล้วเต้าอ่ะ
บางละตู้แทงราคานะครับ
แทงราคารูไว้ให้เสียว หวานเจี๊ยบเนี่ยเขาเป็นสไตล์รับอยู่แล้ว เจอกันหนูนะหนูเจอหนูนะ ยังไงยางนอกหรือยางใน <laughs> แกไม่คุยไม่สนุกเลยไม่คุยคุยเลย
ลุยเข้าไปดิ
แล้วไง น่าจะลุยครับ เอาขมำมามาฝางไว้ก่อนเด็กเอาเบี้ยมาฝางไว้ก่อน เออแล้วก็หม่ำมาเบี้ยแกมาฝากเราไว้ก่อน
ขวางก็ขวางเลยครับ
เฮ้ย แกไม่สนใจจะฝากจะเฝิงอะไร
โอ้ โหมา มามีงานทำอ่ะ
เฮ้ย
นี่มามีงานทำอ่ะ
เขาจะเขาง่ามเหรอ
ลายไป
เราให้ก็เราให้เขาผูกมาหลายแผ่นแล้วเราดูแล้วว่าเขาผูกเป็นยังไง
โอ้ยลายไปลายไป
สรุปว่าเขาให้เขาผูกคือตาย
แล้วมีอ่อยเหยื่อเราด้วยเลยตัดจริงเลย
เอ้ยพันธนาการเข้าไป
เฮ้ยมีพันธนาการอีกเนี่ย
โอ้พันธนาการ
โอ้โหแกเลย
ลอกช่องชาวบ้านก็มาอินซี
ล้ำล้ำลึกจริงๆนะคนนี้
ซึ่งไม่ใช่ช่องผมครับพี่น้องทั้งหลาย
พันธนาการอีกแล้ว ยังไงวะเนี่ย โอ้โหให้โดนเขาตีหลายหลายทางเลย
ไปเสริมบารมีเข้าไป
เฮ้ยมีเสริมบารมีเนี่ย เป็นยังไงวะเนี่ย
ตอนนี้ไม่ชนะก็ชนะเหรอ
ไม่ชนะก็ชนีนะ
นี่ โอ้
มีสองอย่างไม่ชนะก็ชนีเอารับรับไว้เหนียวเหนียวอะ
นี่ เฮ้ยมีคนเล่น
เฮ้ย
ต่อยด้วยเข็มขัดแบบนี้ด้วยอ่ะจะขยายให้ได้อ่ะ
เหนียวเหนียวไว้ก่อนเหนียวเหนียวไว้ก่อน เหนียวนี่เหนียวนี่ โอ้โหยังไม่พอใจอีกนะพ่อหนุ่ม จะมา
เล่นแบบแบบไม่ต้องมีรูปหมากเลยครับนอกนอกแบบอย่างเดียว
เออโอ้โหเล่นแบบ ใช้ตำราเลย
เฮ้ยผม ผมไม่ใช่แก๊ปนะได้ไหมพี่มาหักเบี้ย
เฮ้ยโอ้โห อะไรแกรู้ทันหมดเลย เบื่อที่เก่งเลย
รู้ทันยังไงลงไปนอนหนึ่งที
รู้ทันหมดเลยคนเนี้ย
ถ้ามีทำไม่ต้องรีบทำนะพี่
ฮะ
ฮะ
ถ้าจะทำต้องรีบทำนะพี่
ใช่ต้องรีบทำนะ ไม่รีบหมดนะ
ไม่รีบหมดนะพี่
หมดนะจ๊ะ
ก็มาเนี่ยกลัว
เออใช่
เฮ้ยเฮ้ยไม่โอ้โ
กลัวอะไรอ่ะแก๊ปกลัวอะไร
ไม่ถ้าจะทำต้อง
ห
ทำไมต้องกลัวเขาด้วย
รีบทำนะพี่
แกเดินถึงขนาดนี้เชียวเหรอวะเนี่ย
Space Advantage นี่เข้าไปขนาดนี้แล้ว
ต้องต้องรีบทำเลยอ่ะ
โอ้โหเลย แกเล่นเดินได้ถึงขนาดนี้เชียวเหรอเนี่ย
จะกระเพกกระเพกว่ามาตาม
ช้าช้าไปหลายตาเนี่ยเนี่ย
ไม่ได้เว้ยเนฟเนฟพารับอย่างเดียวเลยเว้ย ไม่น่าไปทำเขาโกรธเลยว่ะ ฮะ
เอาแล้ว
อ้าวเขาปลูกไปเรียบร้อยแล้ว
ไม่น่าจะไปทำเขาโกรธเลยนะครู
เขาตัวนั้นไปรับตัวนี้แล้ว
เขารับเรียบร้อยแล้วไม่ทันแล้ว
เออ
ไม่ทันจริงเปล่า
โอ้โหดูกดต่ำเลยเว้ยกระดานนี้เว้ย
มันน่าจะมันน่าจะพอได้นะ แต่
พี่ต้องเรือมาช่วยแล้วพี่
ใช่
แต่เหรอ
ใช่
เรือมาช่วยก็ต้องห่างๆหน่อย
แต่ถ้าแต่เปล่า
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ย แกยังใจเย็นได้เหรอ
ยังใจเย็นได้อยู่
เขาคงไม่กินฉุดเราขึ้นไปหรอกมั้ง
อืมมันไม่ชอบตรงแกใจเย็นไง แหมเว้ยจะเหนื่อยเว้ย นะ จะมาแน่เว้ย
บอกแล้วผมมามีงานทำครับพี่โจ
มา มาแล้วมาขากันแล้ววะ
เรา เราทำช้าก็ดีแล้วล่ะพี่โจ๊กก็ได้อึดอัดไปนานๆหน่อย
อืมแกบีบมันบีบไข่เขียวแล้ววะ บีบเราไข่เขียวแล้วเฮ้ยโอ้โหหลบอีกเหรอ ยังไม่มีความพร้อมอีกไหมยังหลบเราอีกไหมน่ะ
ยังครับ
เอาละเอาไหวแล้ว
มามาอ่า
เอาไหวแหวนแล้ว กินเราไม่ไม่กินเรากินแล้วนี่
อ๋อ
ไม่กินเรากินแล้ว ทำช้าจริงนะพี่เนาะมันทำเร็วนะสนุกเลยมีโอกาส ทำช้าไปหน่อยรวน ยังไงลูกพี่ยังนอกก็ยังไงลูกพี่
เรากินหนักผมไม่ถนัดทำอย่างนี้
ไม่ไม่ออกไม่ถนัดเออเอาละ มีจุดอ่อนนี่นะจุดอ่อนให้คู่ต่อสู้เห็น
ไม่เอา เขายังบังคับยังบังคับกินเราไม่ได้นี่นะถอยก่อน
ได้
ยังบังคับกินเราไม่ได้เรารอ เขากินก่อนเราขึ้นยึด
ยึดยัดไม่สนใจเรายึบ
ยึดเข้าไป
เรายัดเราโดะอย่างเดียว
โอ้โหน่าเกลียดมาก น่าเกลียดมากเลย เรากินฉุดเขาขึ้นมาเรา
ปึ๊บเข้าไป
บุกเขาไม่ได้แน่นอน
ลุยแล้ว
มาเดมาเด
เออขยายขยายตัวได้เยอะเลยทีนี้
มาเดวัยรุ่น
นะเบาเลยนะพี่นะ เบาแรงไปเยอะ
เอาจริงป่ะพี่
ก็ยังไม่เบาเท่าไหร่
โอริโอนะ
ตอนตอน ตอนนี้แปดสิบห้าอยู่เดี๋ยวให้ลงอีกหน่อยวะ
ไปตัวเราก็ต่อตัวได้วะ
เฮ้ย ต่อตัว เอาลุยเข้าไป ลุยเข้าไปเอาลุยเข้าไป กินกิน โอ้โหมันยังไงกันวะเนี่ยเฮ้ย
เอาว่าลูกพ่อสมิงไพร
เฮ้ยมีลูกพ่อสมิงพรายด้วย
ทางอยู่อยู่แล้วแต่ลูกอยู่ต่ำแค่นั้นเองแต่อีกไม่กี่มูฟลูกก็ขึ้นไปสูงได้
ไม่ไม่กี่มูฟอีก เออ
รถถังเขาตีก่อนพี่ รถถังเขาตีแล้วแล้วแล้วก็ทหารราบค่อยตามพี่
นะ เดี๋ยวเอาไอ้นั่นเลยอะไรนะกิฟเฟ่นอะไรขึ้นบอมพี่เขาเลยกลางคืนนี่แหละ
เฮ้ยกิฟเพนเลยเว้ย
ขึ้นบอมเลยครับ
ตายไปจะมีกิฟเพนใช่ไหมให้เพนเพนอะไรอะไรเพนเพน
ไม่รู้ ไม่ได้ไม่ได้วัยรุ่นนี่
แกเอาเราแกเอาเราแน่เว้ยฮะ
แน่นอนผมเก็บกดนี่
แกกับคนเราไม่น่าไปทำแกเลย
ผมมันไม่ได้ทำเร็วอย่างแก๊ปนะแต่ผมทำตายโอ้โห
เอ้
ดูกัน
ยจะมาอารมณ์แกดีจริงเว้ย ไงจะเป็นเราไปฉุดแกขึ้นมาหรือเปล่าวะเนี่ย
ไม่รู้ บังคับให้เป็นโจร ก็ต้องอารมณ์ดีกว่าแผ่นที่แล้วเลยพี่แผ่นที่แล้วโดนเลย
อืมธรรมดาไม่ใช่ธรรมดา
แผ่นที่แล้วลองลองลองขอดูแต้มโปกระลอกเนี่ยพอดูแล้วโอเคแล้วผมผมเข็ดแล้วผมเนี่ย
เออ เราต้องใส่เลย
ตอนนี้พี่เล่นดีกว่าเพราะพี่มีเม็ดเม็ดทุกเบี้ยไง
เราจะไปเป็นเขา
นอกแบบกันไปเลยครับพ่อแม่พี่น้อง
นะ ไงเราก็ต้องใส่ไว้ก่อน ก่อนที่เขาจะใส่เรา เออเขา เสริมบารมีเข้าไปเฮ้ยมันเสริมบารมี
หลักเขาติดหลักเขาติด
ติดใช่ไหม
หลักเขาติดหลักเขาติด
ทีนี้มันใครใครใครเมื่อยใคร
จริงเปล่า
เฮ้ย
มันเป็นอะไรยาคลายเส้นเลยพี่โจ๊ก
เฮ้ยมันเป็นยาคลายเส้น
ระวังเส้นยึดนะ
เฮ้ยจริงมันเนี่ย
เดี๋ยวตะใสไตวิการเลยนะ
เฮ้ยตับไม่ย่อยอาหารไม่ย่อยเลยนะ
กินเข้าไปดิเขายังไงกับเราเนี่ย
มันยังไงไม่รู้ยางนอกหรือยังไง
มามาคอมนี่
หมากกระดานนี้มันติดเนอะ
เนื้อตวัดมือเข้ามา ยิง ยิง แล้วกันเขาขอบคุณได้
หนึ่งถ่ายซ่าไปยังเหรอ
ไม่ตัวนี้อ๋อตัวนี้ถ้าไม่ขยับเขาบอกได้ ว่าที่โตได้จริงอ่ะ จบแบบนี้นี้แล้วตัวนี้กลับแล้วผมหมุนโคน
เฮ้ยอย่าบอกสิอย่าอย่าบอกผมสิ
ไม่เป็นไรพี่
ไม่ไม่บอกกันอย่างนี้ผมรู้หมดนะ
รู้หมดผมยินดีเลย
<laughs> ดีเลย
ยินดีเผลอใครอยู่แล้ว ผู้เดือดสู้สอนผมก็ไม่ว่าผมชอบ บางทีเราไม่รู้จริงด้วยเอาขอดูแต้มนี่นี่ทำรอ
เออ เอ้ยลายไว้เอาเอาให้เขาดูหน่อย
ถอย
มีลูกถอยอีกเหรอ ถอยได้เหรอ
เอาตีหัวเข้าบ้านไปตัวนึง
ก็รู้ว่ามันผูกได้แต่อ๋อแต่เราต้องพยายามขยายขึ้นมาใช่ไหมพี่โจ๊ก
อ้าวต้องทิ้งเนี่ย
ไม่ไม่งั้นเราก็โดนรัดอยู่
ไม่งั้นโดน ไม่ทิ้งจะได้ไงล่ะ ไม่ทิ้งตัวทำไง ผมไม่ทิ้งก็ตายผมผูกไม่ได้ต้องปล่อย
เฮ้ยต้องพยายามอย่าพลาดต้องชนะพี่โจ๊กให้ได้แบบนี้
เฮ้ยลายเว้ย เก็บเด็กอยู่วะ เก็บแปรเหรอ เล่นเก็บแปรอะไรอีกว่าไม่ได้เว้ยให้ไม่ได้ กินไปเรื่อยๆมันก็ไม่ไม่ดี ใช่ไหม ไปพิการอาหารไม่ย่อย
อ๋อแต่เขาก็ได้ยึดตรงนี้พวกเราเราเดินยาก
อืมก็แค่นั้นแหละเขายึดไว้หน่อยนะ
ก็มาถึงร้อยนี้เลย
ยึดตำแหน่งไว้นิดนึง ยอมเสียไม่งั้นนะโดนทั้งทับ ยอมเสียไปตัวมันผูกอยู่นั่นนะไม่ได้เรื่อง เนี่ยทับเราแฝงไปหมด
อ๋องั้นนี่
ได้วะไม่รู้
ลองลองลองเอา
เออ
เราจะได้เอาเม็ดไปใช้
ร้ายกว่าที่เราคิดไปเยอะเลยเว้ย เอ้ย
เออกัน
กิน
ขอกินกินลุกอ๋อโอเค
มาตี ตี
เดี๋ยวไม่ได้ไว้พลาดเลย
ทำอะไรได้ เด็กได้ไหม
อ๋อ ไม่ได้
ไม่น่าจะมีอะไรจะได้นะต้องเอาแล้วจังหวะถ้าจะจ้าจะรอช้าไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเม็ดเข้าไป
ได้คืนของหายได้คืนแล้ว ของมันหายกันต้องเอาคืนมาหน่อย เฮ้ยไม่เอาเว้ย
คิดว่าไม่กินดีกว่า
เออไปเถอะ
พลาดไปแล้วแต่
ไม่กินเขาก็กินลูกพี่
เฮ้ยไม่ได้ดิไม่คนดีมันจับเรือ ต้องต้องยอมกินให้เขาลุกไม่เห็น
เออ
พี่พี่พี่ลบลบลบ
ไม่ลบ
ลบทำไม
ลบทำไมอ่ะลบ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 มันจะลบทำไมก็เราชักกลับแล้วยังไงอ่ะมันไม่เห็นมีอะไรเลยจะลบทำไมตั้มจะดี
ลบลบลบ ไอ้ผมจะกินอยู่เลยทางนี้ก็ทักผมแล้วกินไม่ลงเลย
มันต้องกินอยู่แล้วพี่แต้มนี้
เออผมแล้วกินไม่ลงเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะว่าผู้ชมทางบ้านเขาจะ
เฮ้ยแต่เราก็โอเคอยู่นะเพราะมันได้หงายก็ก็
เท่ากันอยู่
นะ
ยังพอแต่
เท่าเท่ากันอยู่
แต่ถ้าเกิดพี่โจ๊กเอาวะก็ต้องไปละไม่งั้นมันก็ไม่ได้ขยายนะ
แค่
ได้เปรียบเหมือนเท่าเดิมมาห้าตัว
ได้เปรียบเหรอ
ครึ่งหนึ่ง
ไม่ไม่ไม่ก็นี่กับนี่ใช่ไหมเฮ้ยแต่ตำแหน่งโอเคกว่า
แต้มหนึ่งแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง ได้แต้มหนึ่ง
อยู่พี่พี่จะเป็นรองแต่ตำแหน่งเราโอเคอยู่ก็รับได้
ได้แต้มหนึ่งเลยหงายกับไม่หงาย
เยอะนะ เดินได้กับเดินไม่ได้อะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะได้เพิ่มอีก
แล้วตำแหน่งเขาเป็นโค้งให้เราอยู่
อ่า
โชคดีโครงเบี้ยเราดี
นี่
เราเอาความจริงมาพูดกันแล้วเราไม่โม้แล้ว
<coughs> แสดงแสดงว่ากินเม็ดตานี้ไม่สวย กินสองหนึ่งแต้มนี้ยังยังเป็นรอง
หมายถึงว่าพี่โจ๊กรีบกินเร็วไปเหรอหรือว่าไงเหรอ
ไม่ใช่ กินสองหนึ่งนี่ดีแต่แต่กินแล้วจังหวะ
แต่แต่ชอบที่พี่โจ๊กเขาสร้างความอึดอัดจนเราเดินพลาด
เออ
เนี่ยเวลาไปต่อคนเก่งกว่าบางทีก็ไม่ชนะเพราะอย่างเงี้ย
อ้าว
เลือกเลือกจะมาสองลำทำไมหินอย่างนี้กับเรา
แกรู้ไปหมดเลยเล่นไม่โดนนี่
แต่ไม่แก้ได้นี่
พี่พี่คงจะดันโคนที่มันแหละ
ได้ได้อยู่
แต่แกก็คงจะเหวี่ยงม้าเหวี่ยงอะไรไหม
เฮ้ย บอกเราอีกแยะ อย่าบอกนี่ นี่เล่นแบบเล่นไปบอกไป
ไม่ใช่เดินกันไป โดนเขาอีก
ถ้าเรากิน พี่โจ๊กมาตรงนี้ปั๊บ โอ้โห
มันก็เป็นเสมอลูกทั้งวันไง
มันมันก็ไม่ชนะเขาแน่เสมออยู่ในมือเขาเลยอ่ะ
นี่ไงก็เสมออยู่มือไง
นิสัยไม่ดี
เออ
เรียบร้อย
ถ้าดูทางเลยเป็นรองเม็ดตัวแล้ว
ทำไมทำตัวอย่างนี้ผู้หลักผู้ใหญ่
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดตัวครึ่งเดียวครึ่งเดียว
เพื่อหิว เผื่อเขาหิว
ทำไมผู้ใหญ่ทำอย่างนี้ไม่น่ารักเลย มา เหวี่ยงดีๆนะอย่าหาว่าน้องไม่เตือนโอ้
นั่นนั่นนั่น
มีขู่ด้วยมีขู่ด้วย
ตายแล้ว มีสวิงกลับไปป่ะ
ทวิง
มาสวิงก็
จะผมกิ้งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เอามาตอนนี้ฟ้าเขาหลอกให้เขาปรับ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 
รอต่อไปเสร็จกูแน่ อืม อ่ะพวกมายืนก่อนยังไงเราทดสอบดูก่อนว่ามันลุกดีป่ะ
เนี่ยถ้ามีผูกได้ว่า
อ๋อทางเขาถอยทับไปก่อนเลยนะ
เรือผูก
กิน
พี่พี่พี่ไม่เอาเรือผูกอะ
เออทำไมเขาไม่เอาเรือผูกวะ
อ้าวกรรมเวร
ไม่ใช่เขา
เรือต้องเรือผูกแล้วค่อยกินไง
ความพลาดเกิดอีกแล้ว
ไม่ผมว่ากินเขาแต้มนี้คืนเนี่ย
ใช่ไหมไล่ไล่ก่อนนะเขากินใช่ไหมเราต้องเรือผูกก่อนแล้วค่อยกิน
ไม่รู้ผมไม่รู้เขาเขาเขาหิวเขาหิวเบี้ยริมผมอยู่นานแล้ว
พี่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 กินไวอะไรอยู่อะ
เขาหิวเขาหิวเบี้ยริมผมอยู่นาน
ใช่ แต่ไม่เป็นไร
ลำดับ <coughs> ลำดับขาด
แล้วเขามาไปผูกสวยกว่า
ฮะ
ถูกไหมพี่เขามาไปผูกสวยกว่าเนี่ยเขายกกลับไปผูก
ไม่เอาเรือผูกนี่ไงเราค่อยกินเบี้ยตัวนี้เรากลับมากินเบี้ยตัวนี้ก็จบแล้ว
เออ
เออ
ไง
คือคือตอนแรกอันนี้
ก็ได้ก็ได้
พี่คิดไว้แล้วไงอ่าใช่
แล้วก็เป็นจำนั้น
ไม่ถ้าเขา
ลำดับเบอร์
เออ
ผูกผมก็ไม่เอาผมก็มานี่เลย
<coughs> ถ้าอยู่มันที่โอเคแล้ว <coughs> ลำดับแต้มผิดครับ
อย่ามาเล่นแล้วเล่นในกระดานแล้วมันงง
อ่าแต่แต่คิดไปแล้วคือเบี้ยตัวนี้ผูกไง <coughs> พวกมันจะ
โตผม
ติดม้าแล้วตอนนี้ติดม้าแล้ว
รู้ว่ามันจะ
ติดม้าเธอแล้วฉันยึดม้าเธอแล้วอันดับแรก
<coughs> หรือหรือไม่พี่ก็ยอมเสียม้า
เออยอมเสียม้าไปเชื่อผม
<laughs> พี่เอาเนี่ย
นี่เขาหวังดีนะ นี่เขาหวังดีกับพี่นะ
ไม่พี่ก็เล่นแต้มนู้นต่อไง
อืม
เออ
ก็ไม่เป็นไรไม่ติดเลย
อ้าว
เราไม่เสียเงินเลยก็โยงเลยเดี๋ยว
ไม่คิดทำทำไมไม่มานี่แล้วเอานี่ แล้วเราโยงนี้ไง
อ่านี่เราได้ลุกก่อน
ก็ลุกไปไม่ใช่หมากป้องไงพี่
เฮ้ย
นี่
ลายไปกี่ลายไป
เรากินคนละตัวถูกไหมแล้วเกิดเราปลูกได้ ก็เราพลาดนั่นแหละ
ไม่ผมนึกว่าพี่จะเข้างาม
แต่ตอนนี้เรากดดันขึ้นมาเราขึ้นไม่ได้เราข่มม้าเข้าไว้
ใช่ไหมถ้าเมื่อกี้โดดมานี่เขางาม
แล้วเดี๋ยวเราเอาผมขึ้นไปยึดตำแหน่งแล้ว คุณต้อง active หน่อยแล้ว
เฮ้ย
<coughs> อย่างนี้เราแบบกินคนละตัว
แกจะถีบเราเดี๋ยวดูหนีก่อนเว้ย
เรือนะพี่
อะไรแต่เด็กจะหนีก่อน แกถีบเราอยู่เนี่ย เดี๋ยวเราอย่าไปลุกให้เขาขึ้นเรา
อะไรนะ
นะอย่าไปลุกให้เขาขึ้นหาเราเลยดีกว่า
อะไรนะตัวเธอ
เฮ้ย จาดีเลยว่าบอกตัวเธอ
อย่ามานะ
เฮ้ย อ่าไม่มาเลยพี่จะปั๊มให้น้ำใจ
มาความเพิ่มมาไม่สนใจแล้วพี่มาเด้มาเด้วัยรุ่น
เฮ้ย เฮ้ยวัยรุ่นอีกแล้ววัยรุ่นอีกแล้ว
มาเขาวัยรุ่นสร้างตัว
เอ๊ะ จ้างตัวอีกแล้ว คนละตัวเลยเหรอ
ไม่รู้
เฮ้ยไม่ถามก็ไม่บอกเขายังบอกเราอยู่เลย
บอกไม่ได้แล้วตอนนี้เป็นความลับเพราะสีสวรรค์บอกไม่ได้
รับราชการเลยเหรอ
มันยังพอสู้ได้อยู่นะ
ต้องเรือผูกนะ
ทำไม ฮะ
<coughs> ต้องเรือผูกนี่
เดี๋ยวผมจะเดินง่ายนะ
เบี้ยไม่เสีย
สู้เหรอ แต่คนละตัว ได้ไปหลายแบบว่าแบบ ได้ขยายตัวหน่อยเขายังชั่ว หลังจากถูกถูกกดดันมานานแล้วพี่นะไอ้ที่เสมอแล้ว เสมอเริ่มเห็นลำไรแล้วเพราะแกทำช้า แกทำช้า แกแบบ ไม่ยอมแย่รู้ทีแกไตอยู่แล้วไตจนโอ้ยมัน ไตไปอีกเปล่าโอ้ย แต่คือแกเคยทำเร็วแล้วมันไม่ work ทำเร็วแล้วมันเสียแกเลยต้องทำช้า
ก่อนครับ
นี่ไม่ไม่เสียเปรียบเขาแล้วมันเป็นเรา
ถ้ากินหนึ่งหนึ่งก็เสมอ ลูกลูกของลูกหมากก็เสมอได้เป็น
ครับนะ ไม่ให้เป็นรองแล้ว
แย่
ขอบคุณละ
แต่ถ้าอย่างนี้โดนโดนกินฟรีตรงนี้แหละ
ตัดแล้ว ตัด
ใช่ <coughs> ไหมตรงนี้ก็ทำกับได้ได้เปรียบเทียบตัว
เราจะทิ่มนี่
อ๋อเขาง่าม
อืมเขาจะเข้างานเทโพใช่ไหมตอนนี้เขายังกินเราไม่ได้ มานี่ก่อนก็ได้
ตรงนั้นก็คือ ประมาณก็คุยกัน
นะ ไปลุกนะ ไม่เป็นไร ลุกกินตัดเลยก็ยังได้
อ้าวก็เป็นพี่โอได้เบี้ยตวง
ลุกก็กินตัดเลย เขากินผมก็กินตัวนี้
ตัวไหนกินไม่ได้
ฮะ
พี่เสียเบี้ยตวงไม่เราเราเราก็ขุนกินใช่ไหมเมื่อกี้เมื่อกี้ชิงกินตัวนี้ไงใครกินก็ได้เบี้ยตวง
อ๋อ ไม่ได้เขาเข้านี่
ใช่ไหม
ก็กลายเป็นสองไปพี่
สองหนึ่ง
เออไม่ได้เขาเขาเข้าเขาเข้า
ก็ก็ต้องปล่อยคอมแล้วก็คูณกินถ้าเล่น
ใช่ไหม
เขาเข้าเขาเข้าไม่ได้ลุกนี้
ตามนั้น เพราะเรามาใช้แต้มกันภายหลัง
เออเขาเข้าไงเขาเข้าเข้างานในพี่เสียเลยนะ
<coughs> เขากลายเขากลายเป็นได้เปรียบ กลายเป็นได้เม็ดตัวหนึ่ง
เออไม่ตัวหนึ่งแต่เป็นรองโคนนะ
พี่โอได้เม็ดตวงเนี่ย
พี่ก็ค่อยๆเล่นไปก็ได้ ค่อยเล่นไปก็ได้พี่ ไม่เสียเปรียบมันกินมันน้อยหรอกลุกเขา ลุกก็ต้องกินนะ
เราทำให้เขากินตัดก่อนเอาเอาเอาก่อนแล้ว
นั้นได้อยู่
แล้วเดี๋ยวมีที่หลัง
ไม่เอาไม่เอาไว้
ไม่ไหวแล้ว
ไม่เอาไว้
<coughs>
นี่จะมีพี่โจ๊กอยู่เปล่าวะ
เออ ไม่เอาไว้
มีพวกคนใจร้ายอยู่ไหม
นี่ ลุกเหรอ ก็ไม่มีอะไรได้ลุกมาเลยนะ
แล้วพี่ต้องระวังการลื้อของแกด้วยไม่ดีใส่ไม่ดีจะลื้อบ้านอย่างเดียวมันปีกก็ได้ คิดว่าม้าตัวนี้ไปอาจจะชะลอการนั่นของแกได้บ้าง แต่ความจริงเม็ดตัวนี้ก็มีน้ำมันลอยเยอะอยู่ ก็น่าจะเบรกเบรกเขาได้ระดับ เออ
เบรกมาหมดเลยเลย
พยายาม
ตัดหางก็
ร้าย
ตัดขาเกงหวะ อืมก็ไปได้แล้วเนี่ย ระเบิดทีนี้ได้แล้วเนี่ยเรารออยู่เนี่ย มานี่ มานี่ ก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ เขามีแต้มแต้มแทน นี่นี่นี่
ต้องแยงครับไม่งั้นเดี๋ยวพี่เพื่อนมาได้เร็วเดี๋ยวมันเดา
แยกเราได้
แต่ผมก็ทำช้าจริงแหละมันมันเป็นจุดอ่อนเลย ไม่ถนัดต้องฝึก
แหมมันจังหวะมันเข้ากันเลย มันจะไม่ได้นะต้นนี้ไม่ได้
เพราะถ้าลื้อไม่ได้ขาวน่าจะมีโอกาส
ลุกเข้าไป
อ๋อแต่เรือไม่เป็นไรเดินไปแล้ว
มุดอย่างเดียว
เราจะคาบข้าวจะพยายามจะใช้
มุดละคุดลำไยเดี๋ยวเขาก็มุดหนีกันนะอย่าไปยุ่งเขาเลย
นี่
อืมเราไป
โอ้ยตั้งรับอย่างสวยงามเหนียวแน่น
ไป
เนี่ยล็อบบี้ไปก่อนเลย
ตั้งรับตานี้จบแล้ว
ตีลุกเข้าไป
เราก็ต้องวัดใจกันหน่อย เรามีม้านะโจให้เกียรติม้าผมหน่อย
มุดอีกเลย ไม่ดีไว้ช้าไม่ดีไว้ช้าไม่ได้
ถึงจะตีช้าแต่มัดเร็วนะ
ใช่อยู่
ช้าไม่ได้ก็จะอยู่เขาไว้ จะอยู่เขา
จะกินคือสามแต้มเหรอ
เราหงายไหวไหมเนี่ย
ไม่ได้มั้งพี่
ไม่รู้
เขางามเลย
โคนก่อน
ฮะ
เขางามเลย
เขางามไหน
ดูโคนก่อน
ม้าโดดเขางามยังไงเนี่ย
ไหน
อ๋อไม่ได้นะติดเบี้ยเนาะ
แต่ หมายนี่เหรออ๋อนี่เหรอพูดถึงงามนี่
เออติดเบี้ยติดเบี้ย
กินนี่ก่อนนะ ไม่ว่ากันทีหลัง ที่ตรงนี้ตัวนึงก็น่าจะพอเป็นเราไม่เกิด
กินไงถูกกันไปก่อน
เดี๋ยวผมก็หงายไปก่อน
พี่พี่พี่ไงเขาก็ไงมันถูกแล้วตอนนี้ไปสู้กิน
กินนี่กินนี่
พี่กินนะ
กิน
โอ
ล้องดู
เข้าท่าครับพี่เข้าท่า
คือคือผมผมผมถอยเบี้ย
ลองดูแล้วแบบสมมติว่าอ่ะตัวนี้ยันได้แป๊บนึงใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่เขาเดินถูกแล้วเขาได้ลุกก่อน
แล้ว แล้วอาจอาจจะแพ้ที่หลังแต่ว่า
เขาเขาได้ลุกก่อนใช่
เอ้ยอาจจะต้องกินที่โจให้ได้หนึ่งตัวไงแล้วหาแล้วไล่เบียดไปคิดว่าอย่างนั้นนะ
อ๋อ ถ้ากินตัวนี้ได้ก็จบแล้วพี่
เพราะว่าถ้าปล่อยให้พี่โจ๊กลื้อแล้วมาหงายอ่ะ
แก้ไปคนนี้วะ
แค่อีกเบี้ยเดียวมันจะไม่พอเราต้องไปบีบเขาพลาดเอา มันบังคับชนะไม่ได้
ถูกต้องนะครับ ตานี้ถือว่าถูกต้องนะครับ แพ้เลยนะเนี่ย
ยังไม่แน่หรอกพี่โจ๊กเพราะ เพราะระหว่างนี้พี่มีแต้มลูกเก๋าอาจจะเสมอได้
อาจจะยาก เสือก็รอดยาก
สองเบี้ย
เพราะกว่าจะชนะพี่ได้มันต้องไป
มันม้าด้วยนะ
มันต้องไปนับหกสิบสี่กันอีกใช่ไหมแล้วดีไม่ดีมีสิบหกกันต่ออีก
ต้องไปแล้วอืมมันไม่อยู่ไม่ได้ต้องไปแล้ว
กินก่อนแหละเพื่อความชัวร์
ผูกไม่ได้มันผูกไม่ไล่ ผูกไม่ไล่ต้องไปแล้ว
เปิดลูก
แพ้สองคู่นี้มาดีนะ แพ้ เฮ้ยแพ้เว้ย เออ พลิกเลยว่าให้มาลุกไหนอีกวะอย่าเพิ่งลุกเลย ขัดใจเธอไว้ก่อน
ลุกนี่พี่โจ๊ก
อ้ายขัดใจไม่ได้อ้าวเจ๊ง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 ก่อน
กิน ขอบคุณครับพี่โจ๊ก